รูปคนตายต้องวางไว้ตรงไหนในบ้านจึงจะรวยจึงจะทำให้คนในบ้านนั้นเจริญรุ่งเรืองคลิปนี้จะมีคำตอบที่จะมาบอกทุกท่านเพราะหลายท่านทำผิดแล้วก็จะทำให้เวลาอยู่ในบ้านก็จะลำบากรวมถึงทำอะไรก็มักไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับวันนี้นะฮะเรามีวิธีการวางเพื่อจะทำให้เสริมดวงชะตาให้ท่านดียิ่งยิ่งขึ้นเห็นผลทันตาทีเดียวครับถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังกันเลยครับสำหรับเคล็ดลับในการวางรูปคนเสียชีวิตหรือรูปบรรพบุรุษอยู่ตำแหน่งไหนของบ้านจึงจะทำให้คนที่อยู่ในบ้านนั้นร่ำรวยแบบคูณสามคูณสิบเลยทีเดียวนะครับถ้าท่านทำธุรกิจมันจะสำเร็จเร็ววันนี้ท่านมาตรวจสอบกันนะครับว่าท่านวางถูกหรือเปล่าข้อแรกเลยนะครับคุณห้ามวางรูปบรรพบุรุษให้หันหน้าไปทางห้องน้ำเพราะห้องน้ำเนี่ยมันเป็นที่ปลดทุกข์เป็นที่แห่งความทุกข์เป็นที่แห่งความไม่สะอาดเพราะฉะนั้นครับการหันหน้าบรรพบุรุษไปอย่างนั้นเนี่ยเขาเชื่อกันว่าจะทำให้เรามักจะเจอแต่เรื่องทุกข์หรือจะถูกคนให้ร้ายให้ความรวมถึงจะมีปัญหาครอบครัวบางบ้านนี่ทะเลาะเลิกกันเลยนะเพราะฉะนั้นนะฮะห้ามวางรูปบรรพบุรุษหรือผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วหันหน้าไปทางห้องน้ำเป็นอันขาดนะครับข้อที่สองครับต้องวางไว้ในที่ที่สะอาดอย่าใกล้ถังขยะใกล้นี่ใกล้ขนาดไหนคือถ้าห่างสักประมาณหนึ่งเมตรอันนี้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าติดเลยชนิดว่าถังขยะวางอยู่ตรงนี้เลยอย่างนี้ไม่ได้นะครับถ้าห่างสักเมตรหนึ่งเมตรครึ่งสองเมตรอันนี้ไม่เป็นไรเพราะบางทีบางบ้านมีพื้นที่จำกัดก็ขอให้ห่างกันหน่อยละกันและที่สำคัญครับคุณต้องเช็ดรูปให้สะอาดอยู่เสมอตรงนี้เป็นเคล็ดลับสำคัญมันก็แสดงถึงความกตัญญูจะทำให้ดวงจิตดวงวิญญาณที่ยังอยู่เหล่านั้นเนี่ยเขารู้สึกได้รับการดูแลด้วยนะครับต่อมาข้อที่สามนะครับไม่วางไว้ใต้ขื่อคานของบ้านเพราะเขาเชื่อกันว่าถ้าเอารูปวางไว้ใต้คานจะทำให้ดวงจิตดวงวิญญาณถูกกดทับและจะทำให้ลูกหลานหรือคนภายในบ้านมีอาการปวดหัวปวดศีรษะมีอาการไม่สบายเหมือนถูกกดทับบางคนอาจจะเป็นเกี่ยวกับเส้นประสาทกดทับหมอนรองกระดูกหรือว่าถูกกดดันในหน้าที่การงานถูกเหยียบย่ำในหน้าที่การงานอยู่เสมอเพราะฉะนั้นถ้ามีต้องรีบย้ายนะครับต่อมาข้อที่สี่ควรวางไว้ในที่ที่ค่อนข้างจะเงียบสงบเพราะว่ารูปของบรรพบุรุษรูปคนเสียชีวิตนั้นเป็นลักษณะตัวแทนของธาตุหยินครับถ้าเราไปวางไว้ใกล้พวกเครื่องสเตอริโอแหล่งกำเนิดเสียงทีวีจะทำให้ไปรบกวนพลังหยินเพราะฉะนั้นควรวางไว้ที่ที่มันไม่มีการสั่นสะเทือนบางคนโอ้หมอกิจอยู่คอนโดเป็นแฟลตทำยังไงล่ะมันแยกไม่ได้อย่าวางไว้ใกล้ทีวีกับเครื่องเสียงกันละกันครับแต่ถ้าเป็นบ้านก็จัดให้อยู่ในโซนใกล้ๆห้องพระหรือว่าอยู่ในห้องพระก็ได้ข้อต่อมานะครับคือเขาห้ามวางไว้ในหิ้งเดียวกับหิ้งพระแต่ให้วางเอาไว้ข้างๆก็ได้แต่ไม่ควรอยู่หิ้งเดียวกันและที่สำคัญนะครับถึงแม้จะวางไว้ในที่ที่แยกกันแต่ต้องไม่สูงกว่าพระพุทธรูปนะครับเพราะว่าเทวดาที่รักษาพระพุทธรูปนั้นจะไม่พอใจได้ต่อมาข้อสุดท้ายนะครับคุณควรจะต้องหันรูปของบรรพบุรุษไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้หรือทิศตะวันตกเฉียงเหนืออันนี้จะยิ่งเป็นมงคลเลยนะครับถ้าวางไว้ในตำแหน่งนี้ได้และครบตามที่ผมพูดนั้นรับประกันได้เลยครับว่าความสำเร็จและชีวิตความก้าวหน้าของคุณนั้นบรรพบุรุษของคุณหรือผู้ที่ร่วงลับไปแล้วเขาจะมาหนุนนำคุณให้ดีขึ้นและ รวยเร็วขึ้น สาม เท่าอย่างแน่นอน confirm ครับ กำไลหนุนดวงชะตาของกริ confirm นะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง สิบสอง ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด สิบเอ็ด บท ซึ่งคาถา สิบเอ็ด บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้าน หัวใจธาตุทั้งสี่หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทต่อหนึ่งวงค่าจะส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า หรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับ